เอาละวันนี้ มีพุทธภาษิต บทหนึ่งนะให้ฟังเป็นข้อคิด พระองค์ท่านตรัสว่ายถาอาคารัง ทุตฉันนัง วุถีสมติวิชติ เอวังอภาวิตังจิตตัง ราโค สมติวิชติ แปลว่าฟังคำแปลดีนะ น่าคิดมาก ผมจะตรัสว่าเป็นคำแปลว่าฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมฉันนั้น นะท่านเปรียบเทียบเรื่องของฝน ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีฉันใด หลายคนนะหลังคาบ้านตอนนี้ น้ำรั่วบ้างน้ำซึมบ้าง หลังคาพังบ้างฝนตกติดต่อกันหลายวัน พระองค์ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างนั้นแหละ ฝนย่อมรั่วรดหลังคา เรือนที่มุงไม่ดีฉันใด ราคะย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมฉันนั้น ราคะคือความกำหนัดยอมใจ เรื่องความรักใคร่ความชอบความไม่ชอบอะไรพวกนี้ เขาเรียกในเรื่องที่ มันทำให้จิตใจเรามัน อะไรหมกมุ่น ฟุ้งซ่านวุ่นวายก็ได้อำนาจแห่งราคะ ถ้าไม่ได้ดังใจก็กลายเป็นอำนาจของอะไร ของโทสะ เป็นปฏิฆะ ก็คือการต่อต้าน การทำลายล้างทำไม่ได้ดังใจนะแม้อำนาจของราคะนี่มันแรงมากมันร้ายมากแล้วก็มันทำลาย ได้อีกสารพัดอย่างอำนาจแห่งราคะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าไม่ฝึกฝน ไม่ทำใจบ้าง ก็จะเกิดปัญหาเหมือนกับฝนรั่วหลังคารั่วนั่นแหละเห็นไหมตกมาทีไรก็เปียกทุกที เสียหายทุกทีและยิ่งเสียหายมากเลย ถ้ามัน หลังคามันรั่วไม่ซ่อมเลยเนี่ย มันก็เสียหายเยอะ จิตใจคนเราก็เหมือนกันนะถ้าไม่รู้จักการคำว่า ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านใช้คำว่าอบรม ไม่อบรมก็คือไม่ฝึกฝน ไม่ฝึกฝนไม่เตือนตนเองไว้บ้าง ไม่เขาเรียกว่า ไม่ตรวจดู ความบกพร่องของตนเองบ้างเห็นไหมไม่ตรวจดูความบกพร่องของตนเองบ้างคือไม่ตรวจดูว่าหลังคามันรั่วตรงไหนบ้าง ไม่เคยตรวจดูเลย ฝนตกมาก็รั่วเลยก็เหมือนกันจิตคนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ ได้ดูข้อบกพร่องของเราบ้างในเรื่องพวกนี้ ในเรื่องข้อปฏิบัติในเรื่องข้อวัดปฏิบัติของเรา ในเรื่องการควบคุมอารมณ์ของเรา เราเคยฝึกการ ควบคุมอารมณ์เราบ้างหรือเปล่า อะไรเกิดมาปุ๊บเอาทันทีละทีนี้หมายถึงว่าจิตมันระเบิดทันทีเลยนี่แหละมันระเบิดทันที มันเกิดความเสียหายไม่ใช่เฉพาะเรื่องของราคะ เรื่องของความโกรธเรื่องของความหงุดหงิดเรื่องของความโลภ ก็เหมือนกันเห็นไหมล่ะ ความโลภถ้าจิตเรามันหมกมุ่นอยู่กับความโลภอยากได้อย่างเดียวอยากได้อยากได้อยากได้ต้องให้ได้ต้องให้ได้ต้องให้รวยต้องให้รวยนี่ใช่ไหมถ้าเกิดไม่ได้มันไม่รวยขึ้นมาใช่ไหมจิตมันไม่เคยอบรม จิตไม่เคยอบรมมันมีเพียงแค่ความคิด ที่มันถูกปลูกฝังเอาไว้ว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องให้ได้ต้องให้ได้ใช่ไหมล่ะเมื่อมันไม่ได้ มันก็ถูกปลูกฝังเอาไว้อย่างนั้นมันก็เลยเกิดเป็นปฏิฆะ เกิด เขาเรียกหลุด ใช่ไหมหลุดอารมณ์มันหลุด จิตใจมันก็เลยฟุ้งซ่านไปเลย เกิดมีปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมล่ะนะเพราะนั้นฝนตกแล้วก็ต้องเปรียบเทียบไม่ดี งั้นวันนี้ก็เลยยกพุทธภาษิตบทนี้มาให้เปรียบเทียบ จะได้เป็นข้อคิดอย่างน้อยๆ เวลาฝนตกกลับไปบ้าน หลังคารั่วก็นึกถึงพุทธภาษิตบทนี้นะมันจำไว้เลยนะพุทธภาษิตบทนั้นบทที่พระพุทธเจ้าตรัสนะไม่ใช่เฉพาะ ให้ดูหลังคา ให้จำไว้ไม่ได้ตรัสให้ดูหลังคาบ้านตัวเองรั่วไม่รั่ว แต่ให้ดูใจตัวเอง ใช่ไหมให้ดูจิตดูใจตัวเองว่ารั่วตรงไหนบ้าง บกพร่องตรงไหนบ้าง ไปหลวมตรงไหนบ้าง มักจะหลุดตรงไหนบ้างหลุดหรือวีนบ่อย ตรงไหนบ้าง จะได้ไปอุดซะบ้างใช่ไหมนี่แหละเพราะนั้นพุทธภาษิตบทนี้บอกว่าฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีฉันใด ราคะย่อมรดจิตที่ไม่อบรมฉันนั้น ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในหน้าฝนต่อไปจะถึงหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรก็แล้วแต่นะทุกฤดูกาลนะทุกเวลาทุกโอกาสได้หมดเลยก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในเช้าวันนี้นะก็เจริญพร